มากินอาหารนะครับ จื๊บ บันไดสู่ท้องฟ้า เหมือนประตูโดเรมอนเลย นะครับ พระอาทิตย์ตกตรงนั้นนะฮะแล้วก็ ตรงนั้นบ้านพักเรานะครับไกลๆนะ โซนนั้นแหละนี่ซูมดูดิ ประมาณแถวๆนี้ครับ โอเค ขี้เกียจขับรถมาครับ เลยเดินมา จื๊บ โคมสูงสวย ไฟเหลืองๆโอเค เดินผ่านดอกไม้ ขึ้นเขามา ช่วย นี่ แล้วจุด ทานอาหาร ซึ่งเห็นภูเขา อันนี้ก็เดินเล่นเดินเที่ยวนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็นทางลงปกตินะครับ แต่ว่า ด้วยความอยากลง โอเค บันได สียังไม่แห้ง นี่ร้านอาหารเห็นบันได แล้วก็เต็นท์
บ้านเรา
แล้วก็นี่เต็นท์ เดินขึ้นไป ชึบชึบ ต้นไม้อย่างนี้แสดงว่า ลูกค้า อะไรอะไรพักๆแม่กิน
อ่ะ
ธรรมชาติแม่อันนี้
ถ่ายเขาถ่าย
แล้วก็อันนี้อะไร
เป็นหลักฐาน
กุ้งอะไรนะไข่ข้น
ข้าว
อันนี้อะไรนะ
กุ้ง
ไข่ข้นคนกุ้ง
อันนี้
น้ำมันขาวแล้ว
สปาเกตตี้
ซอสครีมกุ้ง
ซอส ครีม
สปาเกตตี้
ไข่กุ้ง
คอสครีมไข่กุ้ง
ซอสครีมไข่กุ้ง
สับปะรด
ผักกาดหอม
โซดานี่คืออะไร
บอกไปด้วย
ชามะนาว
ของซอส
ชามะนาว
โซดา
ชิมไหมพ่อโอ้พ่อยังไม่ได้เหรอเราสั่งที่หลังนะ
นี่สตรอเบอรี่ปั่น
ทีหลังเขา
อันนั้น iPhone
อ่านแล้วจำได้
เอ้ยซัมซุง
ทีหลังดังกว่า
ซัมซุงอะไร
พันช์
คืออะไร
วิดีโอข้าวกุ้งกระเทียม
ก็ โอเค
จบ
น่ากิน
มันเป็นวิวบ้านเรือนที่เริ่มจะ เปิดไฟ กลางคืน เป็นข้าวผัดกิมจิ
ต้อง
อ่ะไอ้ที่ยัง
อันยองฮาเซโย
งององงอ ใช้ภาษาแมวตอบวุ้นเส้น
เพราะมันไม่มีจานไง เดี๋ยวเขาต้องลำบากเอาจานให้เหรอ